โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมนะมิสเตอร์แชมเปี้ยนหรือว่ามิสเตอร์บันผมมิสเตอร์บราวนี่คัสตอมเช่นเคย วันนี้ก็ไม่ได้มาอะไรครั้งที่สองแล้วนะกับ Computer Tricks จากคราวที่แล้วนะที่สอนวิธีการเปลี่ยนไอคอนตามธีมนะ คือไอคอน A เฮ้ย มาได้ไง ตามไอคอนเนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยไอพวกเนี้ยนะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนไฟล์งานเพลงกัน เพราะว่ามีคนมีคนหนึ่งคนในเว็บบอร์ด มีคนขอร้องจากบอร์ด Anime-Thai เขามาขอ request มาจากที่ผมผมโพสต์โพสต์ลงในกระทู้ของบอร์ด Anime-Thai แล้วทีนี้ผมก็เนี่ยแล้วก็เนี่ยผมจะมาทำให้อีก trick หนึ่งแล้วกันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ต้องสำหรับใครที่รู้ก็ sorry กันนะฮะ ก็วิธีเป็นง่ายๆเนี่ย สมมติว่าผมจะเปลี่ยนไอคอนตัวนี้ แต่ไอคอนนี้เป็น Winamp แต่เนี่ยถ้าเกิดเป็นไอคอนตัวนี้ สังเกตตรงนี้จะเป็น Winamp Media File แล้วกดตรงนี้กดไปนะฮะรอสักครู่
The sun goes down, the stars come out.
ติดลิขสิทธิ์เปล่า วะ ยิ่งกลัวๆเนี่ยเอ้ยช่วยด้วย
Shine bright like a diamond.
오빤 강남스타일.
แบบเนี้ย
Shine bright like a diamond.
ถ้าเกิดเนี่ยเป็น
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long.
เป็นสภาพ แบบเนี้ย นะตามที่ ผมโชว์ ไปเนี่ย
I've been everywhere, man, looking for you, babe,
คือถ้าเกิดมันขึ้นถ้าเกิดมัน เนี่ยขึ้นแบบเนี้ย
looking for you, babe,
คืออยากจะแก้ไงให้มันเป็น
searching for you,
แบบ
나 는
babe.
อื่นที่ไม่ใช่
선 어해. 점잖아 보 이지만 놀 땐 노는 선어 해.
เป็น แบบอื่นที่ไม่ใช่ Winamp นะ
내 가 되면 완전 미쳐버리는 선어 해.
หยุดพอแค่นี้แค่นี้แหละนะพอพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ ยิ่งกลัวๆได้อย่าเป็น YouTube Partner แต่ sub ไม่พอนะโอเค นี่ง่ายๆแค่คลิกไอ้ที่เราเนี่ยที่เราต้องการ จากนั้นคลิกขวา แล้วก็เลือก property ตรงนี้ คลิกไป สังเกตนะว่าตรงเนี้ยคือจะยังเป็นเนี่ย open open with Winamp วิธีจะเปลี่ยนง่ายๆเพียงแค่เนี่ยกดเนี่ย กด change แล้วมันจะมีพวกโปรแกรมพวกเนี้ยให้ เนี่ย คือจะมีพวกนี้ขึ้นมา แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเนี่ย อยากเปลี่ยนแบบนี้ หรืออย่างอื่นก็ได้ ง่ายๆเพียงแค่กดเนี่ย คลิกไปจากนั้นกดโอเค apply แล้วก็โอเค นี่ไง อันนี้คือจะเปลี่ยนทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ตัวเนี้ย ตอนนี้ก็แบบเป็น เอ็ม พี สาม แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดส่วนอื่นดู อันนี้จะเป็น เนี่ย ถ้าแบบเป็นวิดีโอนี้นี่สังเกตนะ ตรงนี้จะเปลี่ยนจาก Winamp มาเป็นไอ้ตัวนี้แล้ว อันนี้คือไอ้คลิปคลิปนี้ไม่ต้องไม่ต้องไอ้สองคลิปนี้คือไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสแล้วมากมายคือไอ้นี้ที่เป็นสถิติที่ผมสถิติเล่นนะไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนมาแล้วก็เนี่ยเทวอลเกอร์แอบถ่ายที่ผมแอบถ่ายพวกเพื่อนเอาไว้ นี่ที่โพสต์ลงใน channel ของผมนะ ก็เนี่ยไอ้พวกนี้นี่สังเกตข้างในนี้ก็เป็นเหมือนกัน ข้างในนี้ก็เป็นนะ เป็นกันหมด อันนี้คือคือไม่ต้องไม่ต้องสังเกตไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะ คือมันก็เป็นเป็นหมดนะ คือมันก็เป็นหมดแหละนะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกที อันนี้เราไม่เอาละ เราจะเอาไอ้นี่แทนดีกว่า อยากได้เพลงเดี๋ยวไปหาเองนะ นี่ เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ละ นี่ โอเค ขอปิดแล้วกัน แค่นี้พอ เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก โอ้ยิ่งไม่อยากติดอยู่ด้วย อยากเป็น YouTube Partner เอ้ย เดี๋ยว อี เราพูดไปแล้วรอบหนึ่งนี่หว่า เออ เออว่ะ โอเค งั้นก็ นะเท่าไหร่วะ สี่นาทีแล้ว โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า ครั้งนี้ก็บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย